สรุปความคืบหน้า โครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่ กาญจนบุรี ณ เดือนพฤษภาคม 2566 มีดังนี้ การก่อสร้างงานโยธาระยะทาง 96.41 กิโลเมตร แบ่งเป็น 25 สัญญา ปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จจำนวน 15 สัญญา คิดเป็น 91.835% ได้แก่ สัญญาที่ 5 สัญญาที่ 6 สัญญาที่ 7 สัญญาที่ 8 สัญญาที่ 10 สัญญาที่ 14 สัญญาที่ 15 สัญญาที่ 17 สัญญาที่ 18 สัญญาที่ 20 สัญญาที่ 21 สัญญาที่ 22 สัญญาที่ 23 สัญญาที่ 25 และล่าสุดที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ คือสัญญาที่ 13 พื้นที่ตำบลโพรงมะเดื่อ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ช่วงกิโลเมตร 44+266 ถึงกิโลเมตร 46 ระยะทางประมาณ 1.733 กิโลเมตร เป็นการก่อสร้างมาตรฐานทางชั้นพิเศษ ขนาด 6 ช่องจราจร ทิศทางละ 3 ช่องจราจร ผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีต รวมทางแยกต่างระดับนครปฐมฝั่งตะวันตก ส่วนอีก 10 สัญญาที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างงานโยธาก็มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง สำหรับงานติดตั้งระบบ เช่น ระบบจัดเก็บค่าผ่านทาง ระบบบริหารจัดการและควบคุมการจราจร ปัจจุบันมีความคืบหน้าดังนี้ ด่านบางใหญ่ อยู่ระหว่างถมทรายคันทาง ก่อสร้างถนนบริการและถนนภายในด่าน ก่อสร้างอาคารควบคุมด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง อาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง อาคารศูนย์ควบคุมกลาง และอยู่ระหว่างเตรียมการตอกเสาเข็มสำหรับอาคารอื่นๆ ภายในด่าน ได้แก่ อาคารสำนักงานบริหารโครงการและกำกับดูแลของรัฐ อาคารศูนย์ดำเนินงานและบำรุงรักษา อาคารที่พักบุคลากรของรัฐ และอาคารสถานีตำรวจทางหลวง ด่านนครชัยศรีอยู่ระหว่างเคลียร์พื้นที่และถมทรายคันทาง ด่านศรีสะทองอยู่ระหว่างเคลียร์พื้นที่ถมทรายคันทาง และดำเนินการตอกเสาเข็มรองรับโครงสร้างปรับการทรุดตัว ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก อยู่ระหว่างก่อสร้างโครงสร้างปรับการทรุดตัว ก่อสร้างอาคารควบคุมด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง และอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก อยู่ระหว่างดำเนินการตอกเสาเข็มรองรับโครงสร้างปรับการทรุดตัว ก่อสร้างอาคารควบคุมด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง และอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ด่านท่ามะกา อยู่ระหว่างก่อสร้างระบบระบายน้ำและตอกเสาเข็มอาคารควบคุมด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ด่านท่าม่วง อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุมด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง และอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ด่านกาญจนบุรี อยู่ระหว่างก่อสร้างระบบระบายน้ำ ก่อสร้างอาคารควบคุมด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง และอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง สำหรับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่ กาญจนบุรี กรมทางหลวงจะเปิดใช้งานจริงตลอดเส้นทาง เพื่อทดสอบระบบ โดยยังไม่เก็บค่าผ่านทางในปี 2567 และจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบ พร้อมเก็บค่าผ่านทางในปี 2568